ทำไมผู้ชายความต้องการเยอะความต้องการของผู้ชายเนี่ยมันเป็นพลังเทอร์โบนะครับเอาไว้ล่าสัตว์เอาไว้ทำเป้าหมายนะผู้ชายคนไหนอารมณ์ทางเพศต่ำเตะบอลสู้คนอื่นไม่ได้ผู้ชายคนไหนพลังทางเพศต่ำแข่งกีฬาสู้ไม่ได้ผู้ชายไหนพลังทางเพศต่ำไปทำธุรกิจไม่รุ่งนะครับผู้ชายไหนพลังทางเพศต่ำนะครับไปใช้ชีวิตอะไรก็จะเหนื่อยๆนะจะเป็น loser อยากเล่นเกมอยากอะไรนะเพราะนั้นพลังทางเพศมันมาคู่กับความรู้สึกอยากเอาชนะนะเพราะนั้นผู้ชายคนไหนพลังทางเพศสูงต้องการชนะแต่ปัญหาก็คือว่าพลังทางเพศตอนนี้น่ะมันใช้ได้ไม่คุ้มค่าเนาะมันเหลือพอมันเหลือมันจะกลายเป็นพิษนะเพราะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้อให้พลังทางเพศมันใช้โดยเฉพาะงานบางงานที่ไม่ต้องแข่งขันเยอะงานบางงานที่เป็นงานซ้ำๆงาน routine งานอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องใช้พลังทางเพศพอมันเหลือมันจะกลายเป็น toxic มันจะนอนไม่หลับกินไม่ได้มันเครียดแล้วเวลามีความต้องการกับภรรยาแล้วถูกปฏิเสธแล้วไปกระทบปมคราวนี้บ้านแตกผู้ชายนะครับถ้าเจอผู้หญิงคนไหนไม่สนใจเติมเต็มเรื่องทางเพศผู้ชายคนนั้น self-esteem ตกนะกลายเป็น toxic loser ติดยาอะไรแบบนี้นะเพราะนั้นซีเรียสมากเรื่องนี้นะเรื่องใหญ่นะครับนะ